วาวา ขอบคุณเบลล่า ช่วยหาสิ่งที่หายากที่สุดมาให้ได้ นางฟ้าชัดๆ จัดให้ได้ยามวิกฤต จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ท่ามกลางประชาชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงเหล่าดาราคนดัง ต่างยื่นมือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในยามวิกฤต เช่นเดียวกับวาวา นิชา โชคประจักษ์ชัย ล่าสุด วาวา โพสต์ขอบคุณนางเอกสาวชื่อดัง เบลล่ารานีแคมเปญ โดยบอกว่า แอทเบลล่าแคมเปญ ขอบคุณพี่เบลมากๆ มากถึงมากที่สุด ที่ส่งถังออกซิเจนจำนวน สามสิบ ถัง และอุปกรณ์ในการต่อครบชุด ซึ่งตอนนี้หายากมากๆ และเคสเร่งด่วนที่ต้องการออกซิเจนเยอะมากๆ ที่ทีมได้รับแจ้ง และต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในทุกวัน ขอบคุณแทนผู้ป่วยทุกท่านค่ะ You are an angel โดยทางเบลล่าเข้ามาคอมเมนต์ว่าขอเป็นกำลังใจเล็กๆ เป็นกำลังใจให้จิตอาสาทีม และผู้ป่วยทุกคนนะคะ